สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระบะมือสองตัวสูงโรงงานนะคะทุกท่านคันนี้สีดำเลยนะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ รถตัวสูงโรงงานเอกสารมีครบ ภาษีไม่ขาดค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังด้วย หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะทุกท่าน จัดทรงลงแม็กหล่อๆค่ะ เอาไปขับขี่ใช้งานกันได้สบายเลยค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ คอนโซลสวยนะคะ ไม่มีรอยแตกค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ 125,000 บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ไททันตัวสูง เอกสารครบ ภาษีไม่ขาด เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงมีฟังค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าก่อนค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของรถด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ